Resistant Nodulation Division หรือ RND ของแบคทีเรียตัวนี้ ทำโดยการสกัด DNA ของแบคทีเรียและเพิ่มปริมาณยีนนี้ด้วยเทคนิค PCR ได้ PCR product ขนาด 1,000 คู่เบส ก็คือเขาเอาไอยีนเนี่ยนะ ไปเพิ่มจำนวนโดยการใช้ PCR แล้วเขาบอกว่าได้ขนาดของไอยีนนี้เนี่ยก็คือ 1,000 คู่เบส จากนั้นเอาไอยีนนี้ซึ่งมีขนาดเท่ากับ 1,000 คู่เบสเนาะโคลนเข้าไปในพลาสมิด จากนั้นโคลนเข้าไปในพลาสมิด ก็คือพลาสมิดภาพ A แล้วเขาก็ถ่ายโอนเข้าสู่อีโคไลต่อไป จากนั้นก็นำเซลล์ เนาะ ที่ได้ มาเลี้ยงในอาหารวุ้นที่มีเตตราไซคลิน อันนี้คืออาหารที่มีเตตราไซคลิน ส่วนแล้วก็ทำ replica plate เนาะ เอามาเลี้ยงในอาหารที่มีแอมพิซิลินกับเตตราไซคลิน แบบนี้ พบการเจริญดังภาพ 4 โอเค ดูก่อน ตอนแรกเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าโคโลนีของแบคทีเรียเนี่ยที่มันเจริญบนอาหารเลี้ยงเชื้อที่เป็นเตตราไซคลินเนี่ยโอเคมันก็มี ประมาณนี้เนาะ ประมาณ14โคโลนีใช่ไหม14โคโลนี แต่พอเราเอาไอโคโลนีเดิมเนี่ยไปเลี้ยงบนอาหารที่มีแอมพิซิลินกับเตตราไซคลินเนี่ย โอเคเราจะเห็นได้ว่าไอพวกโคโลนีพวกเนี้ยมันก็ยังเจริญได้เหมือนเดิม แต่มันจะมี2โคโลนี ที่มันหายไปก็คือโคโลนีตรงนี้ กับโคโลนีตรงนี้ ที่ตอนแรกมันขึ้นบนเตตราไซคลินแต่พอเอามาเลี้ยงบนแอมพิซิลินกับเตตราไซคลินมันดันหายไป นั่นแสดงว่าอะไร แสดงว่าการโคลนยีนเข้าไปอ่ะ แสดงว่า ไอ้สองอันเนี้ยนะ ยีนอะไรเสีย MR ถูกไหม
ครับ
ยีน MR เสีย MR พัง การที่ยีน MR มันพังได้มันก็เกิดจากการที่เรา โคลนยีนเข้าไปไง แสดงว่าเรารู้แล้วว่าการโคลนยีนเข้าไปของเขาอ่ะเขาโคลนเข้าไปที่ตำแหน่งของ MR โดยการใช้ PST1 ในการตัดแล้วก็โคลนยีนเข้าไปที่ตำแหน่งนี้แหละ MR มันถึงพังถูกป่ะ แสดงว่า ไอ้2โคโลนีเนี้ย มียีน โคลน เข้าไป ใน MR เนาะที่ตำแหน่งของ PST1 โอเคไหม ส่วนไอโคโลนีที่เหลือเนี่ย แสดงว่า ไอสองโคโลนีเนาะก็คือมันมียีน แทรกเข้าไปที่ MR ก็แสดงว่ามันได้รับ recombinant plasmid นั่นแหละพูดง่ายๆไอสองโคโลนีนี้ ได้รับ recombinant plasmid ก็คือเป็นพลาสมิดที่มี ยีนโคลนเข้าไป ส่วนที่เหลือทั้งหมดล่ะเนี่ยไอพวกนี้ที่เหลือทั้งหมด แสดงว่าไอพวกที่เหลือทั้งหมดอันนี้มันมีพลาสมิดแบบไหน ก็คือมี non recombinant plasmid ถูกไหมมันถึงเจริญได้ทั้ง ampicillin กับ tetracycline ก็คือยีนทั้งสองอ่ะไม่พังก็แสดงว่ามันไม่มีการแทรกยีนเกิดขึ้นถูกปะ ก็คือไอโคโลนีที่เหลือ ก็คือ12โคโลนีที่เหลือ มันมี non recombinant plasmid เป็นพลาสมิดปกติที่ไม่มีการโคลนยีนเข้าไป โอเคเนาะมันมีโอกาสไหมที่ แบคทีเรียอาจจะไม่ได้รับพลาสมิดเลยมีโอกาสไหม
ก็มีครับ
ไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันจะไม่เจริญตั้งแต่แรกอะ get ปะเพราะว่าถ้ามันไม่มีพลาสมิดแสดงว่ามันก็ไม่มี tetR ตั้งแต่แรก ถ้ามันไม่มี tetR ตั้งแต่แรกมันก็ไม่ขึ้นตั้งแต่แรกไง การที่มันขึ้นบน tetR ได้เนี่ยแสดงว่า มันจะต้องมี พลาสมิดอะ ถ้า แบคทีเรียของเรามันไม่มีพลาสมิดตั้งแต่แรกอะมันจะขึ้นบน tetR ไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว get ใช่ไหม อ่ะข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิด ข้อ 1 พบอีโคไลที่ได้รับพลาสมิดที่มี PCR product ขนาด 1,000 คู่เบส ตามต้องการอย่างน้อย 14 โคโลนี ถูกไหม
ผิดไม่ครับ
ต้องตอบเลย2 โคโลนีก็นี่มี2โคโลนีที่มี recombinant plasmid ก็คือมี PCR product ถูกโคลนเข้าไปในพลาสมิดได้ ก็ผิด ข้อ 2 PCR product ก่อนการโคลนต้องตัดด้วยเอนไซม์ SAL1 หรือ BamH1 จึงแทรกเข้าสู่พลาสมิด A ถูกไหม
ก็ผิด
ผิด เพราะเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าเราแทรกเข้าไปใน MR ถูกไหม ก็คือใช้ PST1 เนาะ ไม่ใช่ไอ้2อันนี้เราใช้ PST1 ข้อ 3 เซลล์อีโคไลที่ได้รับพลาสมิดที่มี PCR product จะมีสมบัติต้านทานเตตราไซคลินแต่ไม่ต้านทานแอมพิซิลินถูกไหม
ถูก
ถูกดิใช่ไหมก็เพราะว่า MR มันพังไง ก็ต้าน MR ไม่ได้เอ้ยต้านแอมพิซิลินไม่ได้แต่ว่า TETR ยังอยู่ปกติใช่ปะก็ต้านเตตราไซคลินได้ก็ถูก ข้อ 4 พบอีโคไลที่ได้รับพลาสมิดที่มี PCR product จำนวน 2 โคโลนี ซึ่งต้องตัดออกจากพลาสมิดด้วยเอนไซม์ PST1 จึงจะแยกชิ้น DNA ที่ต้องการได้ถูกไหม ก็ถูกไง ใช่ไหม เพราะว่าตอนแรกเรา ตัดด้วย PST1 แล้วก็แทรกเข้าไปที่ตรงตำแหน่งเนี้ย ถ้าเราต้องการตัดออก ถ้าเราต้องการตัดยีนออกเราก็ตัดด้วย PST1 เหมือนเดิมแยกยีนออกมา ใช่ปะแล้วก็ 2 โคโลนีก็ถูกก็นี่ไง2โคโลนีแหละ